สนับสนุนโดย พี พี ซุปเปอร์วิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้อ วันนี้อยู่
จริงอันนี้เราก็ไม่เกี่ยวนะ
อยู่ใน นี่ยังไม่ได้ไปเหรอนี่
ไป ไปทำไม
เออ
ก็มีแต่ผู้หญิง
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Yes I am Yes I am ก็บอกแล้วรายการผม เพราะฉะนั้นผมไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง คุณได้ดูแน่
ไม่เขาไม่ได้อยากรู้ป่ะเนี่ย
ได้นะ
ไม่ได้อยากรู้ป่ะว่าทำอะไร
เอาจะได้รู้ไงเวลาทำงานเห็นบ่นบ่นเหนื่อยจะได้รู้ว่าผมเหนื่อยยังไงอะ เป็นเอาเป็นว่าตอนนี้นี่คือ นี่นับเวลาวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยวันที่ห้านะครับ งานมีวันที่แปดเหลือเวลาอีกสามวันนับถอยหลังได้ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในขั้นของการเตรียมการนะครับ ซื้อของใครเคยเดินสำเพ็งไหมเดินสำเพ็งบ่อยใช่ปะ
ไม่บ่อยหรอกก็แล้วแต่โอกาส
อ่า
ถ้าต้องมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มาซื้อที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเดินยากหน่อย
อ่า แต่ก็ คือคุณต้องรู้ว่าคุณจะซื้ออะไรก่อน
คือคนมันจะเยอะแล้วของมันจะเยอะแล้วซอยมันก็จะเยอะ
เออ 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 แต่ถ้าเดินบ่อยๆ อย่างผมอย่างอย่างเมย์อย่างเงี้ย ก็จะ mark ได้ว่าเหมือนคุณเดินสวนจตุจักรอ่ะ คุณต้องรู้โครงการ <laughs> คุณจะเดินอะไร จะเอาอะไร วันนี้เราก็เลยถือ เวลาทำงานครับ มันก็จะมี ตารางมานะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตารางว่าคุณต้องเตรียมอะไร คิวเป็นยังไง แล้วทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะเดินซื้อของตามนี้ เดี๋ยวพาคุณเดินเที่ยวกับผมแล้วกัน นะ ก็โดยมีท่านที่ปรึกษา นะครับ
ปรึกษาอะไร
ที่ปรึกษาว่า
ไม่เกี่ยวเลย
อะไรใช้ได้บ้าง อะไรใช้ไม่ได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ
เรื่องอะไรนมนมไม่ถนัด
อืม ก็เทปหน้า อันนี้พูดเผื่อเทปหน้าเลย เทปหน้าเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับสำหรับงานเอ่อ Boxza Supercar Party นะครับ ไปหัวหินกันนะครับ คือมี ท่านๆทั้งหลายที่ผมอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจรู้จักอยู่แล้วนะครับ กับซูเปอร์คาร์แล้วก็สาวๆ อยู่ประมาณสักหกสิบคน แต่ ในรายการนี้ก็ยกให้เจ๊ใหญ่ไว้ก่อนนะอ่ะเจ๊เจ๊ เดี๋ยวขายสกู๊ปตัวเองก่อนเร็วเข้าสกู๊ปตัวเองก่อน
ฮะ ไปดู Fit and Firm by May ค่ะยังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่นะยังอยู่
ยังไม่ทิ้งตรงนี้แค่ไปเป็นบันนี่เฉย
เอาอ่าไปดูกันครับ
เราไปดูกันค่ะ
Oh, baby, I wanna be close to you. Yeah, baby. Come on, baby, show me your love.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์นะคะ ในช่วง Fit and Firm by May ค่ะ ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ วันนี้ เป็นท่าออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ บางเทปมันอาจจะซ้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่ากันไปเพราะว่าจริงๆท่าออกกำลังกายเราก็ ง่ายๆนะ เน้นทำในห้องได้ เพราะว่าบางคนไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสนะคะ หรือว่าออกไปวิ่งออกกำลังกายข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถวิ่งในห้องได้นะ เหมือน burn ไปในตัวนะคะ คือวิ่งอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็นท่าออกกำลังกายสองท่าค่ะ เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าสองท่าของเมย์วันนี้เป็นยังไงค่ะ ยากง่ายขนาดไหนลองทำตามกันดูนะคะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ก็ทำตามช้าๆก่อน แล้วก็เอามือขึ้นมาสองข้างอย่างนี้นะคะ กำหมัดไว้ เสร็จแล้วก็เราเริ่มจากด้านขวาก่อน เอาขาขวาถอยหลังไปนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือลง เหมือนเดิม ขึ้นมา แล้วก็ลง เราต้องทำทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็เซตละ สิบห้าครั้งก็ได้ หรือว่าเซตละสิบครั้งก็ได้ค่ะ ทำไปสักสามเซต เราก็ มาดูทางด้านซ้ายบ้าง ด้านซ้ายนะคะ ก็ถอยหลังไปเหมือนเดิม แล้วย่อเข่าลง ท่าที่สองก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอเราลงปุ๊บใช่ไหม <coughs> ลงปุ๊บเหมือนเดิม ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาก็เตะขาไปข้างหน้า ก็ข้างซ้ายก็เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ค่ะ และนั่นคือสองท่า ง่ายๆ ง่ายทุกอาทิตย์เลย แต่ก็เหนื่อยทุกอาทิตย์นะคะ ก็เวลานั่งดูเมย์นะคะ ก็ ทำตามไปด้วย คุณก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะเวลานั่งดูรายการนะ ก็ทำตามไปด้วย เออ จะได้ใช้เวลาให้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ เขาเรียกว่ามีข้ออ้างในการออกกำลังกายนะ อย่ามีนะคะ แล้วก็ขยัน อย่ามีข้ออ้าง เอ่อ ความสม่ำเสมอของการออกกำลังกายนะคะ ต่อหนึ่งวันควรจะออก สี่สิบห้า นาทีนะ เพราะว่าร่างกายจะเริ่มทำงานได้ดีนะคะ นี่หอบแล้วนะ ออกกำลังกายแป๊บเดียว เอาละค่ะ อาทิตย์หน้าเจอกันว่าการออกกำลังกายของเมย์จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็พยายามจะไม่ให้ยากง่ายมากเกินไปนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ทำในเขาเรียกว่าในบ้านหรือในห้องได้ง่ายๆค่ะ
Oh, baby.
อะไรนี่ก็ตลอดเวลาผมตลอดเวลาลงลิฟต์
เปล่าเดี๋ยวแบตเดี๋ยวแบตหมดเนี่ยต้องรีบถ่าย
ลงลิฟต์ในสุดท้าย
ลงลิฟต์มันยังจะถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเดี๋ยวเป็นข่าวไม่เอา
Girls, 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 girls.